สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ก็มาพบครูในรายวิชาทัศนศิลป์นะคะ วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับทัศนียภาพจากประสบการณ์นะคะ ไปดูคำว่าทัศนียภาพค่ะทราบไหมคะว่าคำว่าทัศนียภาพนะคะคืออะไรนะคะลองคิดดูซิ นะคะคำว่าทัศนียภาพก็คือคำว่าทัศน์หรือทัศนะนะคะ บวกกับคำว่าภาพนะคะเป็นทัศนียภาพนะคะ ทัศนียภาพนะคะก็คือภาพนะคะที่เราใช้ตามองนี่แหละนะคะ หรือภาพที่มีการนำด้วยจุดสายตานะคะเราจะเรียกว่าทัศนียภาพค่ะ ทัศนียภาพนะคะคือเป็นการวาดภาพนะคะที่เหมือนจริงนะคะ แสดงระยะใกล้ไกลแบบสามมิติอย่างเช่นถนนต้นไม้ที่อยู่ไกลที่อยู่ใกล้นะคะ จะมีขนาดที่แตกต่างกันอย่างเช่น ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ก็จะมีเท่าขนาดจริง แล้วก็ต้นที่อยู่ไกลออกไปก็จะมีขนาดเล็กลงตามลำดับนะคะ รวมไปถึงที่เส้นขอบฟ้า อันนี้เราเรียกว่าเป็นทัศนียภาพที่เหมือนจริงนะคะ นะคะ เหมือนตัวอย่างที่เราดูเมื่อกี้นี้นะคะ นักเรียนคิดดูนะคะว่าทำไมภูเขาถึงเล็กกว่าต้นไม้เพราะอะไรนะคะ โดยปกตินะคะที่เรามองทิวทัศน์ต่างๆนะคะ รอบๆตัวเราสิ่งที่อยู่ไกลเนี่ยนะคะ ก็จะมีขนาดที่เล็กกว่าสิ่งที่อยู่ใกล้นะคะ แล้วก็มีสีที่อ่อนกว่าสิ่งที่อยู่ใกล้นะคะ นั่นคือเราเรียกว่าเป็นลักษณะของภาพที่เป็นทัศนียภาพ ทีนี้เวลาที่เราวาดนะคะ เราจะทำยังไงถึงภาพที่เราวาดเนี่ย มีลักษณะเป็นสามมิติและเหมือนจริงนะคะ นะคะ หลักในการวาดภาพนะ ทัศนียภาพก็จะมีอยู่ นะคะ หลายลักษณะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะคะ ว่าลักษณะต่างๆมียังไงบ้างนะคะ อย่างเช่นถ้าเราขับรถไปบนถนนแล้วมองไปข้างหน้า เหมือนที่ครูพูดเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็จะเห็นถนนเนี่ยค่อยๆเล็กลงไปนะคะ สอยฟ้าก็สั้นลงสั้นลง ต้นไม้ข้างทางก็จะเตี้ยลงไปเรื่อยๆ จนเราวิ่งไปที่จุดสายตานะคะ ไปดูว่าลักษณะทั่วไปของทัศนียภาพนะคะ เป็นยังไงนะคะ ลักษณะทั่วไปนะคะ วัตถุหรือสิ่งของที่มีขนาดเท่ากัน เมื่ออยู่ไกลตัวไปก็จะมีขนาดที่เล็กลงนะคะ อย่างเช่นทางรถไฟนะคะเป็นเส้นขนานนะคะ เท่ากันนะคะ แล้วก็มีหมอนรถไฟตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าหมอนรถไฟมีขนาดมีระยะที่เท่ากัน แต่เมื่ออยู่ไกลตัวเรานะคะ มันก็จะมีขนาดที่เล็กลง แล้วก็ไปรวมที่จุดสายตาตรงนี้นะคะ 2นะคะระยะที่เท่ากันเมื่ออยู่ไกลตัวออกไปก็จะมีระยะที่ถี่ขึ้นเรื่อยๆจนรวมเป็นจุดเดียวกันเหมือนกันนะคะคืออย่างเช่น ภาพนี้เป็นภาพต้นไม้นะคะดูนะคะว่าต้นที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะก็จะมีขนาดใหญ่นะคะแล้วก็เว้นระยะห่างไปเรื่อยๆจนนะคะสิ่งที่ อยู่ไกลจากตัวเรานะคะก็จะมีระยะถี่ขึ้นเรื่อยๆจนเล็กที่สุดแล้วก็เป็นจุดที่รวมสายตาตรงนี้นะคะ นะคะ3เส้นหรือสิ่งที่เป็นของคู่ขนานกันนะคะเมื่อมีระยะไกลออกไปก็จะพุ่งเข้าหากันก็คืออย่างเช่นถนนนะคะเป็นเส้นคู่ขนานหรือว่าภาพทางรถไฟเมื่อกี้นี้นะคะก็คือเป็นส่วนที่เป็นเส้นขนานเมื่ออยู่ไกลออกไปนะคะก็จะมีจุดรวมสายตาอยู่ตรงนี้นะคะนี่คือลักษณะของการวาดภาพทัศนียภาพนะคะมีเป็นสามมิติก็คือเหมือนกับสิ่งที่เรามองเห็นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ4วัตถุหรือสิ่งของต่างๆเมื่ออยู่ไกลตัวเรานะคะก็จะมีรายละเอียดหรือความชัดเจนลดลงไปนะคะตามลำดับอย่างเช่นภาพนี้นะคะนักเรียนสังเกตนะคะว่า ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะอยู่ใกล้ตัวเราเช่นภาพตรงนี้จะมีลักษณะก็คือมีสีที่เข้มมีรายละเอียดที่ชัดเจนนะคะ เช่นบ้านก็จะมีรายละเอียดที่ชัดเจนนะคะส่วน สิ่งที่อยู่ไกลออกไปเช่นต้นไม้นี้นะคะ ดูที่ว่ามีขนาดที่เล็กลงด้วยนะคะแล้วก็มีสีที่ อ่อนลงไปด้วยนะคะหรือเราเรียกว่าเป็นการใช้สีนะคะระบายให้เกิดมีความลึกเป็นสามมิตินั่นเองค่ะมีแสงมีเงา มีความลึกเป็นสามมิติเพราะฉะนั้นภาพก็จะเหมือนจริงนะคะก็คือเป็นการวาดภาพทัศนียภาพนั่นเองได้สังเกตนะคะแต่ละ ส่วนนะคะอย่างเช่นตรงนี้ใกล้สุดเลยนะคะก็จะเป็น มีรายละเอียดสีสันของใบชัดเจนนะคะเช่นต้นนี้ต้นกล้วยนะคะก็มีสีสันที่ชัดเจนมีแสงมีเงานะคะส่วนสิ่งที่อยู่ไกลนะคะเห็นไหมคะว่า ไม่มีสีเขียวไม่มีสีเหลืองแต่เป็นเพียงภาพที่ไกลออกไปเท่านั้นเองนะคะก็ใช้สีที่อ่อนลงนะคะนี่คือลักษณะของการวาดภาพทัศนียภาพที่มีลักษณะสามมิติเหมือนจริงนะคะ เอาละค่ะวันนี้กิจกรรมนะที่จะให้นักเรียนวาดก็คือให้นักเรียนวาดภาพในหัวข้อเที่ยวทะเลนะคะก็เป็น นึกถึงทะเลที่บ้านเราก็ได้นะคะว่ามีบรรยากาศยังไงบ้างนะคะ มีตัวอย่างให้ดูค่ะนะคะ ตัวอย่างของภาพนะคะอย่างเช่น ภาพนี้นะคะสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะก็มีลักษณะคือมีสีที่ชัดเจนนะคะอย่างเช่นต้นไม้นะคะมีสีที่ชัดเจนมีแสงมีเงานะคะมี แสงที่กระทบนะคะอย่างเช่นเป็นสีเหลืองเป็นสีเขียวอ่อนมีสีเข้ม ส่วนที่อยู่ไกลออกไปเช่นเรือใบนะคะเรือใบที่อยู่ไกลออกไปก็จะมีขนาดที่เล็กลงนะคะภูเขานะคะที่อยู่ใกล้จะมีสีเข้มใช่ไหมคะส่วนที่อยู่ไกลออกไปก็จะมีสีอ่อน ก้อนเมฆที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะก็จะมีสีเข้มส่วนที่อยู่ไกลออกไปก็เริ่มมีสีอ่อนลงเรื่อยๆอย่างนี้นะคะหรือว่าเป็นการวาดภาพทัศนียภาพที่มีลักษณะคือ เป็นสามมิตินะคะเหมือนจริงนะคะ อย่างแรกเลยคือให้สังเกตอันดับแรกนะคะคือ ภาพใกล้ไกลนะคะให้นักเรียนสังเกตว่าสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราให้มีขนาดใหญ่ สิ่งที่อยู่ไกลออกไปนะคะตามลำดับนะคะก็ให้มีขนาดที่เล็กลงนะคะสีที่อยู่ใกล้ตัวเราสีสันให้มีความชัดเจน นะคะส่วนที่อยู่ไกลออกไปก็ให้มีสีที่อ่อนลงนะคะนี่คือลักษณะของการวาดภาพทัศนียภาพนะคะวันนี้ก็ให้นักเรียนวาดภาพตามหัวข้อก็คือทะเลนะคะก็ให้นักเรียนวาดภาพแล้วระบายสีที่บ่งบอกเป็นสามมิติมีระยะใกล้ระยะไกลมีสีที่ลดหลั่นกันไปตามลำดับนะคะ ก็ส่งภาพลงไปใต้คลิปที่ครูจะ ส่งนะคะลงไปในหนองบัวออนไลน์นะคะม.1 ถึงม.3 นะคะ สวัสดีค่ะ